สวัสดีครับผมเจมส์สามวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับก็โอ้โหผลตอบรับโคตรดีอะ Squid Game Minecraft เอ้ย Squid Game Minecraft เออรอบนี้แล้วผมอ่านชื่อผิดรอบนี้อ่านถูกแล้วนะเฮ้ยผมไปโหลด map ตึงมาเว้ยเขาทำมาส่วนใครที่แบบอยากลองเล่นดูอยากลองเล่นดูเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ map ให้นะนี่เลยนะครับก็เอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะอ่าเราไปโหลด mod เอ่อ Squid Game เพิ่มนะแล้วก็เราจะได้ map มาแล้วก็เราก็สามารถไปเล่นได้ใน Minecraft เลยนะโว้มีผู้คุมด้วยสวัสดีผู้คุมฉันพระเจ้า จี อา สิบสาม เนี่ยเอทำงานขยันขันแข็งรออ่าพวกเล่นเกมมาแล้วกันนะพวกนายเนี่ยนะเอาละเดี๋ยวผมพาไปเลยดีกว่านะครับว่ามีห้องอะไรกันบ้างนะเห็นเขาบอกว่าทำหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะมีห้องนงห้องนอนอะไรด้วยนะนี่อ่าตรงนี้อ่าเป็นห้องนอนนะทุกคนนี่ห้องนอนทุกคนโอ้ดูเยอะมากเลยอ่ะอืมผมพาไปดูนี่นี่นี่ตรงนี้กันปึ๊บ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 มันก็จะอยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราจะทุบไปเลยเพราะว่าผมไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนี่ครับเดินมาปามนี่เลยเกมแรกของเราโอ้โหสุดยอดมากเลยนี่คือเกมอ่อที่เราจะต้องเดินใช่ไหมทุกคนนี่ครับมันเป็นมันมีทางเข้าเนี่ยเข้ามาแล้วก็เราก็จะเจอเลยครับอ่าสังเกตดูจะมีตุ๊กตาอยู่ริมๆผมไม่ยอมเล่นเกมนี้คนเดียวได้แน่เราจะต้องมีเพื่อนเล่นเกมด้วยนะเอาใครมาเล่นด้วยบ้างดีทุกคนเอาอ่ะมีเต่ามาเล่นด้วยเอาไปเต่าไปอ่ะเต่าชาวบ้านไปชาวบ้านเยอะๆเลยหลายคนเลยนี่ครับมาเล่นเกมนี้กับเรากันพวกนายมาเลยวู้ฮู้ Squid Game เลยนะพวกอ่ามีสลามด้วยอยู่นั้นตัวหนึ่งโอเคทีนี้เราก็เอาเกมเกมเอ่อเกมโหมดพระเจ้าออกเออโอเค Survival โอ้ยผิดอ่ะไปครับชาวบ้านเดินเดินไปเลยเพื่อนตรงนู้นมีแท่นคนดูด้วยนะโอเคอีตุ๊กตามันเอ๋อทุกคนผมเดินแล้วเฮ้ยมันมีคนเดินมาถึงว่ะชาวบ้านคนหนึ่งโกโตนาโตตีเตก็ติงกะตืดตืดเฮ้ยเพื่อนไม่เดินมาเหรอเราเดินมาคนเดียวเลยนะนี่โตโตนาโตตีเตตรงกะดาตืดตืดเฮ้ยมันหันมาแล้วหยุดมันหันไปแล้วไปเดี๋ยวอิสลามมันจะมายิงเราไม่ได้นะเพื่อนโอโตนาโตตีเตตกลือดึง เฮ้ยมันได้ยินด้วยทุกคน อ่า โอ้ โอ้ ออกไป โอ้โอ้โอ้ sorry sorry stop stop กูได้ไว้ได้โปรดเพื่อนเพื่อนโอ้ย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 โดนยิงโดนยิงโดนยิงแอะ จะถึงแล้วอ่ะบังเอื้อนเอ้ยสลาม โอเคก็ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะ <laughs> อ่า โอ้ยไม่ใช่ดิ ก็พามาดูแมปเทนแล้วกันนะฮะรอบที่แล้วเราเล่นมอสไปแล้วนะใครยังเห็นผมเล่นมอสไปก็มาดูได้นะครับ อ่าลองดูสิ ถ้าเรา เรียกอีป้า เนี่ยมาคนแรกเลย จะดูว่าจะเหลือชาวบ้านสักกี่คนนะครับ โตตี อย่าเดินเพื่อนอย่าเดินตายนะเพื่อน ใครเดินระวังตายนะเพื่อน เอื้อตายไปสองคน เอื้อตายไปหนึ่ง อ่าเดินต่อหน้าสาวน้อยก็ตายสิ ประมาณนี้ละกันนะครับเออผมให้ดูเลยอ่าแล้วส่วนห้องนี้นะครับเป็นห้องผู้ชมเนี่ย สามารถชมได้จากตรงนี้โอเค เออ ผมไม่มั่นใจนะครับว่า มัน ห้องนี้เป็นห้องอะไร เดี๋ยวลองกระโดดเข้าไปดู ฮึบ เอ้ย อึ๊บ อึ๊บอ่าลงมาแล้วครับทุกคนอ่ามันเป็นห้องนี้เอง ห้องแท่งน้ำตาลใช่ไหมเออก็ว่าอยู่คุ้นๆนะ อืมตรงนี้ก็ อ้าว นึกว่ามันเป็นที่ดูนะครับไม่ใช่โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นนะครับแท่งน้ำตาลกันเลย อ่า เดี๋ยวเราจะเล่นแล้วนะครับ ฮึบ ฮึบเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมไหมสี่เหลี่ยม easy มากอ่าไม่ตายนะทุกคน ฮู้เฮ้ยห้องนี้ไม่มีผู้คุมเลยอ่ะไอ้ตายสิพระเจ้าไม่พอใจนี่ต้องมีผู้คุมสิทุกห้องเลย อ่าเป็นไงผมเล่นเสร็จแล้วผู้คุมเพิ่งมา <laughs> โอเคไปห้องต่อไปกันดีกว่านะครับ อ่าห้องต่อไป จริงมันเดินผ่านไอ้ตรงบันไดได้เลยนะครับ จะไปเล่นเกมไหนเราก็ต้องผ่านบันไดก่อนนะครับ นี่เห็นไหม จะมาเล่นเกมนี้ก็ต้องผ่านบันไดก่อนนะจ๊ะ นี่เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหม นี่ จะมาเล่นนี้ต้องผ่านบันไดนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้ยจะออก โอเค เสร็จ เป็นห้องต่อไปนะครับ อันนี้มาดูก่อนว่าเป็นห้องอะไรนะครับ อ่า เป็นบันไดนะฮะ โอเค ไม่ใช่เป็นห้องพักของเกมเชือก Holy shit โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเกมเชือกกันนะครับทุกคน
Later.
เอาละเจ้าหมู แกกับฉัน ไม่คนใดคนหนึ่งนี่แหละ จะต้องตาย มาเล่นเชือกกันเลยอีเอ้ย ฉันดึงแล้วนะ เฮ้ยแกอย่าดึงไปสิเอ้ยเอ้ย ไม่อยากตกเอ้ย ไม่เอาดึงมาดิ มาดึง มาดึง มาดึงเจ้าหมูเอ้ย แรงแกเยอะว่ะเอ้ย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  ไม่ได้แล้วเอ้ย เพื่อน เพื่อน ฉันไม่ไหวแล้ว เออ เรียบร้อย เฮ้ย มันยังลอยต้องแต่งอยู่ เราจะตกแล้วเพื่อน เราจะตกไป เออ เรียบร้อย easy easy ฮู้เฮ้ย ผู้คุม เห็นไหมผมชนะ ชนะเจ้าหมู ผู้คุม วู้ฮู้ เอ๊ะ ไปอีกตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะ ฮึบ อ๋อ ตกไปด้วย อ๋อ ไม่เป็นไร มีแต่ศพหมูเนี่ย <laughs> โอเค ก็ดันเชือกก็ประมาณนี้แล้วกันเลยครับผม ต่อไป เอ้ย มืดแล้วไม่ชอบ เราชอบสว่างสว่าง โอเค อันนี้ต่อไปนะครับ เป็นห้อง เอ่อ เราผ่านไปกี่ห้องแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ผ่านมาสามห้องแล้วนะ สามเกม เกมที่สี่ อ่า เกมเขาวงกตใช่ปะ โอ้โห ดูดิ เหมือนเกมเลือกห้องอะว่าใคร <laughs> อยากให้ใครตายนะครับ เกมนี้ ผมจำไม่ได้ว่าต้องทำอะไรนะ ผมดูแต่ผมจำไม่ได้ไม่ค่อยได้ว่ะ โอเค อ่า เอางี้ดีกว่า ผมกับผู้คุมเนี่ยจะต้องสู้กันมา ใครจะอยู่ใครจะไป เดี๋ยวแต่งตัวก่อน ไม่ต้องแต่งหรอก อ่ะมา อ่ะ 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 แค่ดาบเล่มเดียวเนี่ย อ่ะ เราลองสู้กับผู้คุมดูนะฮะ ว่าเรากับเขาใครจะเก่งกว่ากัน มาเลย เจอแล้วพวก ไอ้เนี่ยใส่ก่อนได้เปรียบ มา มา อุ๊ย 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 ตีแรง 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 จุกก่อน จุก อุ๊ย จุก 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 มาดิ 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 จุก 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 เฮ้ย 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 ผู้คุม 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 ใจเย็น โอ้โห ดู ใส่นัวกับผู้คุมอ่ะ ผมยังแพ้ทุกคน โอเค ต่อไปนะครับ เป็นห้อง อ่า ห้องที่สี่ อ่า มาดูห้องนี้นะ อ่า โอเค ห้องนี้มันเป็นเหมือนกับห้อง อ่ะห้องชมนะครับ ห้องชมโอเค เป็นห้องชมของอ่าเป็นด่านกระจกนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกระจกกันดีกว่ามา มาดูซิว่าผมจะรอดไปถึงตรงนู้นหรือเปล่านะสามสองหนึ่ง มา ฮึบ นี่ ฮึบ นี่ ฮึบ นี่ นี่สัญชาตญาณกระจกไม่แตกเลยสักอัน นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่สัญชาตญาณสัญชาตญาณสัญชาตญาณกระจกไม่ โอ้ยเกือบตกไม่ แตกเลยสักอัน ฮู้ easy ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปต่อครับเกมต่อไป อืม เกมกระจกเกมนี้เกมนี้หมดแล้วดิใช่ปะ เออ นี่ครับหมดแล้วนะครับเกมกระจก อันนี้ก็เป็นห้องชมเกมกระจก อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน กลับไป เอ่อ เกม กลับไปห้องแรกด้วยกันนะครับ อะไรเนี่ยโอ้โหมีเงินตกมีเงินอยู่ข้างบนวู้ฮู้ผมรวยแล้วทุกคนนี่ diamond เต็มๆเลย เอาไปเลยทุกคนใครกดไลค์คลิปนี้นะฮะผมจะแจก diamond ไปถึงบ้านเลยนะทุย เกม diamond Minecraft จะแจกได้ที่ไหนล่ะเอาไปเลยทุกคนคนละอันเลยกดไลค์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 เอาไปเลยไปเลยกดไลค์อู้หูใครดูคลิปจบแล้วนะครับขอให้โชคดีนะฮะคำอวยพรของพี่จีอาเนี่ยไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์ไปเท่านี้แล้วนะครับรับรองว่า อ่า โชคดีกันทุกคนเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ map เอ่อ Squid Game นะครับก็หมดแล้วนะครับเจอกันครับบ๊ายบาย